สวัสดีครับ ต้อนรับคุณเข้าสู่ริมทาง Channel ครับ ผมสกลวัฒน์เล่าข่าวกับกาแฟดำยามเช้าๆ กลับมาเจอเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในบรรยากาศยามเช้าของทุกวัน วันนี้เข้าสู่วันอังคารนะครับที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ละนะครับ ผ่านมาจะครึ่งเดือนของเดือนกันยายนแล้วละครับ วันเวลาผ่านไปเร็วนะครับ เดี๋ยววันเดี๋ยววัน สถานการณ์ที่เรามองไปมองไปนอกหน้าต่างเนี่ยตอนนี้นะครับ เรารู้เลยว่าวันนี้ฝนตกหนักอีกแน่นอนนะครับ สถานการณ์น่ากลัวทั้งภัยพิบัติ สถานการณ์น่ากลัวทางด้านของภัยการเมือง นะครับ และความ คิดเห็นของผู้คนที่ฟุ้งกระจายไปทั่วตอนนี้ นะครับ แน่นอนว่าคิดต่างกันเพียบไปหมดนะครับ เราจะทำยังไงให้ สถานการณ์นี้มันยุติไม่บานปลาย และ มีความเข้าใจที่ถูกต้องในการ อยู่ใน ประเทศไทย นะครับ ประเทศไทยเป็นเป็นประเทศที่มีศักยภาพมาก ในหลายด้านนะครับ ทุกคนมอง มองมายังประเทศไทยในขณะนี้ เหมือนเรากำลังเจอปฏิวัติรัฐประหารซ้อนอยู่ เหมือนเรากำลังเจอรูปแบบของการปกครองที่ ไร้วุฒิภาวะความเป็นผู้นำในการบริหารประเทศ นะครับ มีแต่ อาศัยความ เขาเรียกอะไรวาทกรรมนะครับ มันปลิ้นปล้อนหลอกลวงประชาชนไปวันๆนะครับ แล้วก็ กระบิดกระบวนไปทุกท่านะครับ เราเห็นภาพข่าว เราเห็นการแถลงข่าว เราเห็นการให้ข่าว นะครับ กับภาพของสื่อมวลชนที่นำเสนอมานี่เรารู้ว่า เราถึงทางตันจริงๆแล้วประเทศนะครับ เราจะไป ไม่ได้ ในขณะที่หลายๆส่วนในประเทศบ้านเราก็มีเรื่องข่าวดีๆเข้ามาเยอะ นะครับ อาทิเช่นของ ลาลิซ่านะครับ มโนบาลอะไรนี่นะฮะ อย่างที่ก็ทำชื่อเสียงให้กับประเทศ ทำให้การท่องเที่ยวเราสามารถฟื้นได้ เราก็ไม่สามารถฟื้นได้ นะครับ ตอนนี้สถานการณ์โคโรนาไวรัสก็นับวันที่จะรุนแรงนะครับ มากขึ้น โดยเฉพาะในเขตพื้นที่ที่ท่านบอกว่าเซฟที่สุด พร้อมที่จะเป็น โมเดลนะครับ ในเรื่องของการเปิดประเทศหรือว่า จังหวัดท่องเที่ยว นั่นก็คือภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ เรียบร้อยครับ กระแสของการติดเชื้อเข้ามาลุกลามบานปลาย สืบเนื่องมาจากการหย่อนยานในเรื่องของการควบคุมการบริหารจัดการ ของหน่วยงานนะครับในพื้นที่ในจังหวัด ไม่เข้มพอนะครับมาตรการในการควบคุมไม่เข้มพอ จริงๆเราเปิดเราปลดล็อกได้หมดทั้งประเทศนะครับแต่ว่าแต่ละจังหวัดต้องมีมาตรการที่สอดคล้องซึ่งกันและกัน ผมได้คุยกับผู้ใหญ่ที่อยู่ในกระทรวงสาธารณสุขบอกว่า ก็ทำกันเละๆเทะๆอย่างนี้ เหมือนเจ้ากระทรวงทำอยู่ตอนนี้ เละๆเทะๆนะครับคุณหมอที่ออกมาแถลงข่าวรายวันนะครับ องค์การเภสัช หลายหลายพื้นที่หลายหน่วยงานตอนนี้ทำงานกันแบบ ทำแบบไม่ทำอะครับ เราก็เลยมีความรู้สึกอย่างว่าประเทศชาติเราเสียหายมากแล้วก็ไม่รู้จะแก้ยังไงดี นะครับคุยกันไปก็เสียดายเวลากันไป นี่ก็จะสิ้นปีแล้วนะครับกันยาตุลาพฤศจิกาธันวาอีกสามเดือนสิ้นปี จะหมดปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่แล้วเรายังไม่เป็นโลเป็นภัยเลยนะครับการทำธุรกิจการประกอบธุรกิจทุกเรื่องทุกบริษัทไปกันไม่ได้ติดหมด ติดหมด สภาวะสภาพคล่อง ไม่มีแล้วครับ โดยเฉพาะในเรื่องของโปรเจกต์ต่างๆที่คิดจะดันตอนนี้ดันจะไปไม่ได้ไม่จบ นะครับเพราะว่าหลายเรื่อง ที่ชงไปแล้วติดกันหมด นะครับที่สำคัญสุดคือ งบประมาณกลางเราหมด หมด นะครับหมด ยังไม่รู้ว่าเรา กำลังจะกู้ชุดใหม่อีกวันไหนแค่นั้นเองนะครับแน่ๆตอนนี้เนี่ย คนที่รับผิดชอบก็กำลังคุยกำลังร่างวิธีการกันอยู่โดยเฉพาะนักกฎหมายที่ล้อมตัวนายกกำลังคุยกับในส่วนของการกู้อยู่นะครับผมเชื่อว่าไม่นานนี้เราจะเห็น นะครับการเรียกประชุมฉุกเฉินที่สภาเพื่อขอออกพรกการกู้เงินนะครับ ขออนุมัติอีกครั้งหนึ่ง มันจะเป็นอย่างนี้เสมออย่างที่เราได้คุยกันไว้นะครับ มูลหนี้อาจจะ บานทะโลโทไปเป็นเท่าไหร่ก็แล้วแต่ซึ่ง นักการเมืองรุ่นใหม่ที่จะเข้ามาบริหารประเทศไม่ว่าจะเป็น นะครับครั้งต่อไปหรือยังไงก็แล้วแต่เนี่ยจะหมดละกระสุนหมดในการที่จะ บริหารประเทศ นะครับหมดจริงๆนะครับไม่ใช่หมดเล่นๆนะครับนี่คือการ แผนยึดประเทศอยู่กันยาวๆโดยที่ไม่มีรายได้เข้าประเทศอันตรายเป็นอย่างยิ่งครับ ไอ เอ็ม เอฟ กำลังเข้ามา warning อยู่นะครับว่าให้รีบดำเนินการ ถึงแม้ว่า เราจะมีทุนสำรองเยอะมากในในในประเทศเรา นะครับ ถึงแม้เราจะมีทุนสำรองเยอะมากเรามีทองคำเยอะนะครับเรามีเงินที่เป็นเงินเก็บเนี่ยในส่วนของ ทุนสำรองระหว่างประเทศ เรามีเยอะมาก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งนี้ ก็เลยทำให้นักบริหารที่ เขาเรียกอะไร หาวิธีหาโอกาสในการที่จะกู้เพิ่มกู้เพิ่มเพื่อสร้างภาระให้มันต่อเนื่องแล้วก็อยู่กันยาวๆนะครับเป็นเรื่องที่น่าเสียดาย นะครับเสียโอกาสมาก นะครับเมื่อคืนนี้ผมได้ได้ นั่ง ทบทวนดูในเรื่องของความรู้สึกของตัวเองที่ไปกระทบกับ การบริหารงานประเทศนะครับว่าเอ๊ะเดี๋ยวนี้เนี่ยทำไม คนเนี่ยอยากเป็นใหญ่เป็นโต ขึ้นมาเป็นตำแหน่งของเป็นผู้นำประเทศขึ้นมาอยู่ในตำแหน่งของเป็นเจ้ากระทรวงเป็นรัฐมนตรี เดี๋ยวนี้ทำไมกลายเป็นบุคคลที่แบบ ไม่มีสมองทำงานกัน นะครับเรียนจบอะไรกันมาแล้วไปเป็นอะไรทำไมถึงมาอยู่ในตำแหน่งนี้ทำไมหน้าที่และความรับผิดชอบมันดูมันด้อยค่ามาก ประชาชนมองอยู่เนี่ย นะครับถึงขนาดบอกว่าเปลี่ยนแล้วลงมาแล้วให้ผมไปทำแทนเนี่ยผมทำได้เร็วกว่า มันมีวิธีการทำงานที่ดีกว่าเอางี้ชัดเจน เราไม่เราเราก็เลยนึกถึงไปถึงเรื่องของ การช่วงชิงและเอารัดเปรียบของคนที่อยู่ใน ลักษณะคือ ในวงราชการ โดยเฉพาะสถาบันหลักๆที่ดูแลความมั่นคงของประเทศ นะครับดูแลความมั่นคงนะครับกองอำนวยความกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน นะครับกองทัพไทย นะครับกองทัพเรือกองทัพอากาศกองทัพบก คือทุกอย่าง ทำไมเราโดนกระทำแบบนี้เสมอๆ แล้วเวลาปฏิวัติรัฐประหารมาในแต่ละครั้งเนี่ย นะครับในแต่ละครั้งที่เราเห็นเนี่ย นายทหารที่เกษียณอายุ ที่เป็นรุ่นใหญ่ทุกคนเนี่ยเราต้องบอกจริงๆนะครับว่าเขาไม่มีหลักการในการบริหารประเทศเขามีหลักการในการบริหารรายได้ นะกองทัพเนี่ยไม่เคยถนัดในเรื่องนี้เราต้องเข้าใจ และถ้ายิ่งนะครับคนที่เป็นผู้นำโดยการปฏิวัติรัฐประหารที่ผ่านมาเนี่ย สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ที่ผ่านมาเนี่ยขึ้นมายืนอยู่ตำแหน่งนี้ บริหารไม่เป็นเนี่ยนะครับแล้วดึงเอาคนที่ ตัวเองอยากดึงอ่ะดึงใครก็มา ก็ดึงนะครับทำถูกใจก็อยู่ให้อยู่ยาวไปนิดหนึ่งถ้าไม่ถูกใจก็ปลด หลักการบริหารเขาก็คือ ทำให้เราคิดไปถึงหน่วยงานเกี่ยวกับเรื่องของทหารเนี่ย ซึ่งรักษาความมั่นคง ตำรวจซึ่งรักษาความมั่นคงเช่นกันให้กับประชาชน เอ๊ะตกลงนี่เขา เขาเรียนอะไรมากัน นะครับแขนงวิชาที่เขาเรียนเนี่ยมันมีแขนงวิชาทางด้านการบริหารการปกครองอย่างเดียวหรือมีบริหารการปกครองในลักษณะคือ หาวิธีการยังไงก็ได้ที่จะทำให้ตัวเองได้เปรียบคนอื่น การกดขี่ การก้าวร้าว การไร้ภาวะซึ่งความเป็นผู้นำ ทหารนี่ทำไมมันถูกผมมีความรู้สึกถูกด้อยค่ามากช่วงนี้นะครับรวมถึงตำรวจที่ถูกด้อยค่าเช่นกัน นะครับการไปเป็นตำรวจทหารเนี่ยจริงๆแล้วไม่ต้อง จบเกรดระดับประมาณ สามสี่บวกอะไรอย่างนี้ไม่ต้องฮะ ผมว่าเนี่ยประมาณสอง สองจุดศูนย์ สองจุด ห้าเนี่ยผมว่าเป็นทหารได้กันหมดแล้ว นะเพราะว่าเวลาเข้ามาอยู่ในตำแหน่งจริงนายดึงลูกน้องดันก็สามารถ เติบโตเป็นใหญ่ได้ และอยากจะเป็นใหญ่มากกว่านั้นก็คือปฏิวัติรัฐประหารขึ้นมานั่งตำแหน่งเป็นผู้บริหารประเทศแปลกครับเพราะว่าเราเจอสถานการณ์แบบนี้เยอะมากบ่อยมากในประเทศไทยและ เป็นการสูญเสียโอกาส ของประเทศมาก วันนี้ ตรงๆเลยทหารโง่เต็มเมือง โง่ดักดานด้วยนะครับโง่ไม่ฟังคนอื่นด้วยนะ ต้องยอมรับเรื่องนี้ครับ ต้องยอมรับเรื่องนี้ ไม่เก่งอะไรสักเรื่องนะครับ ไม่เก่งอะไรสักเรื่องผมว่าเรื่องรบเนี่ยถ้าส่งไป นะครับรบผมว่าทำทหารตายกันเป็นเบื่อเป็นกองพัน โดยไม่มีความรับผิดชอบ ทหารไม่ได้เรียนในเรื่องเกี่ยวกับการบริหาร การเงิน ทหารไม่ได้เก่งในเรื่องของการประชาสัมพันธ์และการปกครองในเชิงของการ ทำข่าวให้เป็นภาพของการ บริหารประเทศแบบบวกๆไม่มี วิชานี้ไม่ได้เรียนมาก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ทหารเป็นได้ตอนนี้คือทหารพยายามดำรงและรักษาตำแหน่งโดยไร้เกียรติ ทุกวันนี้ที่เราเห็นนะครับ รักษาไว้ ใครคิดต่างกด เรียก กดปกครองย้ำอยู่อย่างนั้นครับ ย้ำอยู่อย่างนั้น ย้ำอยู่อย่างนั้น ในขณะเดียวกันนักกฎหมายที่เรียนจบออกมา นักกฎหมายก็มานะครับรับใช้ทหาร นะครับแล้วก็นักกฎหมายก็คอยที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันโดยเห็นแก่อามิสสินจ้าง วันนี้ เหตุการณ์บ้านเมืองยังไม่สงบและก็ยังมีความขัดแย้งกันอย่างรุนแรงเพิ่มเติมมากขึ้น ระหว่างทหารกับทหาร ประชาชนนั่งมอง นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศ เราเราไม่อยากเห็นภาพข่าวการนำเสนอข่าว ที่เป็นในรูปแบบนี้และเราเราก็ไม่อยากเห็นสื่อที่ไปยืนเคียงข้างกับนายทหารบางคน ที่พยายามอวยกันอย่างสุดโต่ง ในขณะนี้ ซึ่งเนื่องจากอะไรครับการกินกล้วยเข้าไป ฉลาดที่จะอยู่แต่ทำร้ายประเทศ ฉลาดที่จะทำแต่ทำลายประชาชน ฉลาดที่จะปกครองแต่กดให้อยู่ใต้ฝ่าเท้า ประเทศชาติมันไปไม่ได้ครับติด นักธุรกิจตอนนี้โอดกันครวญกัน ไม่ฟังอะไรเลยนะครับไม่มีมาตรการใดๆนิ่ง ล็อกดาวน์กันอยู่อย่างเงี้ยล็อกดาวน์กันอยู่อย่างเงี้ย จนกว่าจะครบเทอมหรือเปล่า เราบ่นกันทุกวันเราพูดกันทุกวันแต่ว่ามัน มัน คือ เข้าหูซ้ายทะลุหูขวาครับ นักปกครองที่ดีเนี่ยนะครับจริงๆแล้วผมอยากพูดเรื่องเรื่องนักปกครองที่ดี คุณสมบัติของนักการเมืองไทย ที่มักจะถูกตั้งคำถามเสมอๆว่า ความรู้ของนักการเมืองเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุดนะครับความรู้นี้คือหมายถึงรู้ในงานรู้ในหน้าที่ นะครับ และก็อยู่ในตำแหน่งใดๆก็ตามเนี่ยต้องรู้ว่าตัวเองถนัดและสามารถดำเนินการในหน้าที่นั้นด้วยความ เหมาะสมแล้วดูดีประชาชนจะเห็นชอบนะครับ แล้วก็ นักการเมืองที่ที่อยู่ในยุคใหม่นี้ต้องเป็นคนที่ริเริ่มในการคิดอ่านทำทุกสิ่งอย่างนั้น นะครับทำด้วยความรู้สึกว่ามันคือสิ่งที่ถูกต้อง นักการเมืองที่ดีไม่จำเป็นต้องห่อไปด้วย เหมือนเหมือนกระท้อนห่อเหมือน มะม่วงห่อเหมือน อะไรอะ อะไรที่ถูกห่อไว้อะครับรปภล้อมรอบเดินทางไปไหนรถนี่เป็นสิบคันนะครับตาม ไปถึงไหนนี่ไม่ต้องทำอะไรอะครับ นะหิวแสงก็คือสื่อมวลชนเต็มไปหมดเลย สื่อมวลชนก็ตามไปครับเพราะกินข้าวฟรีนะครับทำข่าวประชาสัมพันธ์ให้เดี๋ยวก็มี ซองแจก เราพูดกันแบบตรงๆให้สื่อมวลชนไม่ต้องมาโกรธกันนะครับ อยู่ในฐานะที่เป็นสื่อเหมือนกันทำมานานเหมือนกันและรู้ว่าสิ่งที่มันถูกต้องที่สุดก็คือว่าเวลาไปทำข่าวไม่ว่าจะเป็นไหนก็แล้วหน่วยไหนก็แล้วแต่นะครับกรมกรองไหนก็แล้วแต่ แน่นอนนะ มันจะมีกล้วยมานะ กล้วยหอมทองกล้วยหักมุก เล็บมือนางแล้วแต่หน่วยงานนั้นๆจะคิดและกรุณานะครับแน่ๆก็จะมีพวกอาหารการกินเสิร์ฟกันอย่างไม่อั้นนะครับ คุณสมบัติของนักการเมืองที่ดีก็คือมีมนุษยสัมพันธ์ต้องรู้จักนะครับรู้จักการปฏิบัติสิ่งใดสิ่งหนึ่งภายใต้ขอบเขตอำนาจของตัวเอง นะครับ ต้องไม่คอยรับฟังคำสั่งจากใคร นะครับและต้องไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับสังคม สังคมคือประชาชน ต้องไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับสังคมคือประชาชนนะครับและต้องไม่กลัว วิบากกรรมหรืออันตรายใดๆที่จะเกิดขึ้นกับตนเองต้องทำเนี่ยด้วยความมั่นมั่นและมุ่งมั่นตั้งใจนะครับ ประการสุดท้ายก็คือนักการเมืองที่ดีเนี่ยจะต้องฟังนะครับแล้วก็สงบเสงี่ยมไม่ถือตัวนะครับต้องไม่หยิ่งยโสไม่จองหอง ต้องไม่วางอำนาจต่อประชาชนทุกชนชั้นไม่ภูมิใจในสิ่งที่เห็นว่าไม่ดี ก็ยังทำสั่งการนะครับ ถึงแม้ว่าคนคนนั้นจะเป็นญาติพี่น้องของตนเองก็ตาม ต้องดำเนินการจัดการ การเป็นนักปกครองนักปกครองที่ดีนั้นต้องไม่มีอคติต่อฝ่ายตรงกันข้ามนะครับสิ่งเหล่านี้ก็คือเป็นแบบอย่างที่ดีของนักการเมือง ทุกประเทศเขาก็ใช้กันแบบนี้นะ ทุกประเทศก็ใช้กันแบบนี้ ถ้ามันมีกลิ่น มีความรู้สึกว่ากระทำไม่ดีต่อประชาชนส่วนใหญ่แล้ว คนที่ขันอาสามาเป็นนักการเมืองในระดับผู้นำ โดยเฉพาะตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนี่ย ถ้ามันไม่ดีเนี่ยอย่างแรกเลยลาออก นะครับเมื่อบริหารไปไม่ได้ คนรอบข้างที่ปฏิบัติงานอยู่ทำไม่ได้ตรงตามแผนและเป้าหมายทำผิดพลาดอย่างร้ายแรงรับผิดชอบกับแสดงสปิริตผมขอลาออก นะครับ อย่าไปคิด วาง อำนาจระยะยาว เพราะวันนี้เนี่ยเราได้ผู้นำประเทศที่วางอำนาจระยะยาว คิดในกรอบของกฎหมายที่เอื้อให้กับตนเองได้อยู่ยาวๆนะครับ โดยอาศัยนักกฎหมายที่เป็นกลุ่มก๊วนเดียวกัน ตีกอล์ฟก็คุยกันไปอะไรกันไปว่าจะทำยังไงให้ผมอยู่ได้ยาวที่สุด เพราะถ้าผมหลุดจาก ชุดนี้แล้วเนี่ย ผมคงไม่ได้กลับมาแล้วแต่วันนี้ผมอยู่คุณอยู่ ช่วยกันให้ผมได้อยู่ได้ ผมไม่เคยที่จะทิ้งคุณ คุณจะทิ้งผมก็เรื่องเรื่องของคุณตามสบาย กระบวนการยุติธรรมนะครับรัฐธรรมนูญศาล ต้องพิพากษาตามที่ผมให้คำแนะนำ ถ้าไม่อย่างนั้น ถ้าใครหรือกลุ่มก๊วนใดรอดไปจากสิ่งที่ผมแนะนำแล้วเนี่ยมันเกิดกระทบกับความไม่มีเสถียรภาพของผมที่ดำรงอยู่ คุณก็ไม่ได้อยู่คุณก็ถูกโยกถูกย้าย ตอนนี้ กระบวนการยุติธรรมทั้งหมดพังหมดแล้วนะครับศาลรัฐธรรมนูญไม่ต้องไปฟัง นะครับเขาไม่ได้ให้การช่วยเหลือนะครับฝ่ายตรงกันข้ามนะฮะแน่นอนครับกกตกกต ทุกคนมีส่วนผิดและความเสียหายที่มันเกิดขึ้นที่ผ่านมามีใครถูกลงโทษในเรื่องอะไรบ้างไม่มี การเป็นนักการเมืองที่ดีนี่สำคัญ แต่ทหารเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าให้เกิดมาเป็นนักการเมืองนะครับผมบอกก่อน และก็ไม่ใช่บอกว่าอยากจะช่วงชิงความได้เปรียบเรื่องของ อะไรอะหลายๆอย่างที่อยากได้เข้ามาสู่ตนเองก็ใช้วิธีการ รวบรัดตัดความ ปฏิวัติรัฐประหาร น่าเกลียดนะครับแล้วก็มีความรู้สึกแบบ ตอนนี้เราโดนเรื่องของการปฏิวัติบ่อยมาก จนคล้ายๆกับว่าว่าเรามีทหารไว้ให้ปฏิวัติรัฐประหาร จนจนกระทั่งย้ำกันบ่อยๆจนเรียกว่าสันดานหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับใช้คำแรงไปเปล่าไม่แน่ใจนะครับแรงไปต้องขออภัย เราคุยกันแบบตรงๆนะครับตรงๆ ถูกต้องไม่ต้องกลัววันพรุ่งนี้วันนี้บริหารไม่ได้ เย่อหยิ่งยโสวางมาดก้าวร้าวมีอคตินะครับต่อฝ่ายตรงข้ามทุกคน คุณควรพิจารณาตัวเอง วันนี้มีความรุนแรงเกิดขึ้นหลายเรื่องมีการจราจรมีการ ขว้างปายิงผู้ยิงประทัดสิ่งหนึ่ง มันก็คือเรื่องของการน้อยเนื้อต่ำใจเรื่องของการศึกษาที่มีผลกระทบกับเขาวันนี้เขาเรียนจบมาก็ยังไม่ได้ทำงานบางคนจบมาแล้วทำงานก็นะครับ บริษัท บริษัทก็ไม่สามารถอยู่ได้ปิดกิจการ พ่อแม่ออกจากงาน ปิดเหมือนกันจะอยู่กันยังไงครับบ้านนี้เมืองนี้จะอยู่กันยังไงผมถามหน่อย ท่านคิดไม่ออกหรือยังไงผม ก็เหนื่อยนะครับบางทีบางทีมองมองแล้วผมก็มีความรู้สึกว่าเหมือนเขาเมินไม่ใยแสไม่แยแส เห็นสถานการณ์โคโรนาไวรัสตายเป็นหมื่นกว่ายังยิ้มละลื่นกันอยู่ เจ้ากระทรวงตอนนี้ไม่รับผิดชอบอะไรนะครับรอวัคซีนมารอวัคซีนมา จะฉีดอะไรยังไงตอนนี้ก็ยังรอกันอยู่ฮะ ยังไม่มีความชัดเจนใดๆการเยียวยาก็ยังต้องรออยู่เช่นกัน ก็ยังไม่มีความชัดเจนใดๆ พังนะครับผมบอกให้ นะพังนะครับ เห็นไหมครับ วันนี้มีภาพข่าวมาอ่ะผมไล่เลยหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ พาดหัวเป้งๆเลยลั่นมีวันนี้เพราะพี่ป้อมตู่ควงแขนสยบกินเกาเหลา เพื่อ เพื่ออะไรครับ อดีตนายพลนะเกษียณเดินจะไม่ไหวแล้ว แก่กันหมดแล้วครับตอนนี้โลกเข้าไปถึงไหนกันแล้วเปลี่ยนแปลงได้แล้วครับ เขาไม่ต้องการคุณนะผมบอกก่อนประชาชนไม่ต้องการ เอาดูสื่อเล่นนะครับต่อไปสำรวจความนิยมความยินยอมนะครับฉีดวัคซีนนักเรียนนะครับไฟเซอร์ นะครับก็เป็นพาดหัวรองลงไปนะครับ ตอนนี้ก็ ยาเสพติดก็ค่อนข้างเยอะนะครับเยอะมากขึ้นนะเยอะมากขึ้น นะครับ ก็ต้องว่ากันต่อไปนะครับเพราะมีภาพข่าวมาเป็นเรื่องยาเสพติดนะครับไปเดลินิวส์หน่อยแล้วกันครับเดลินิวส์ ตู่ป้อมประคองแขนสยบร้าว แต่ล่าสุดก็คือเท่าที่เห็นในคลิปเนี่ยไหว้ไม่มองหน้ากันนะนะ นะครับสยบแขน นะครับสยบร้าวโบเห็นหน้ารู้ใจไม่ต้องเคลียร์อันนี้เลยเดลินิวส์นะครับ ไม่ต้องให้ผมอธิบายเยอะนะครับว่าใครกินกล้วยไม่กินกล้วยนะครับ ว่ากันไปนะครับเรา เนี่ยมติชนครับชื่นมื่นในทำเนียบสยบข่าวร้าว บิ๊กตู่โชว์กอดพี่ป้อม คือมันเป็นตลกร้ายในสังคมโดยเฉพาะประชาชนที่เขามองอยู่ นะครับเป็นตลกร้ายมากนะครับตลกร้ายจริงๆนะครับแล้วก็ยังมองไม่เห็นอนาคตของประเทศ ว่าจะทำยังไงกันต่อ คุณจะทำไงฮะ ก็ไม่มีอะไรครับ หนังสือหนังสือพิมพ์เนี่ยก็จะมีกระจาดหรือว่าตะกร้าข่าว นะครับเวลาเขาเล่นบกบหจะโทรหากันว่าจะพาดหัวหน้าไม้ยังไง นะครับเขาก็จะเป็นพาดหัวมาแทบไม่ต้องไปดูเล่มอื่นๆนะครับมันจะคล้ายๆกันหมดนี่คือสื่อมวลชนไทยนะครับที่วันนี้ เจอรัฐบาลแจกกล้วยเก่งเนี่ยคุณก็ จะเห็นภาพข่าวแบบนี้เสมอๆนะครับ เราก็ว่ากันไปนะครับก็สมาคมสื่อเขายอมรับกันได้หน่วยงานทำสื่อก็ยอมรับกันได้ก็ทำกันไปนะครับแต่ที่แน่ๆคือวันนี้เราเห็นสังคมอยู่สังคมหนึ่ง นะครับ ผูกไทใส่สูทติดเข็ม หน้าอก หลังตึงนะครับ เนี่ยสื่อ ยกแขนหน่อยตั้งสะบัด หัวหน่อยนะครับการเป็นทหาร นะอยากมีรายได้ต้องเดินให้เป็นอยู่ให้เป็นประมาณอย่างนั้น นะครับนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น ก็ บ่นกันยาวๆเยอะๆหน่อยนะครับวันนี้ก็ขออภัยนะฮะ วันนี้วันอังคารแล้วผมยังไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงใดๆที่เป็นในทางบวกนอกเหนือจากที่เรามองเห็นภาพข่าวคือความขัดแย้ง ที่มันเกิดขึ้น นะครับ ที่มันเกิดขึ้นรอดูครับว่าความล่มสลายจะมาวันไหนของประเทศชาตินะครับรอดูกันต่อไปวันนี้ผมสกลวัฒน์ไปก่อนสวัสดีครับ